ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวปีกนกนะครับ ก็เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือเดินสายไฟนิดหน่อย ก็เตรียมจะไปทำท่อแล้วนะครับ ใส่สปอตไลท์แล้วนะครับ สปอตไลท์ก็จะเป็นแบบสีรุ้งนะครับ ครับ ช่วงหลังก็จะประมาณนี้ครับ ลายการ์ตูนก็จะเป็นอะไรเนาะ สตีฟใช่ไหมครับ ข้างบนจงอางก็จะเป็นอีสานใต้ดั้มแต่งนะครับ มีเจ้ามิชลินมาซ้อนอยู่ด้านหลังสองตัวนะครับ ส่วนไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นคู่ละ 4,000 ครับ ของเก่านอก ถังน้ำมันนี่สีเจียมจริงๆ สว่างจัด โดนใจซะเลย เตรียมพร้อมที่จะออกไปลองแล้วนะครับ ชุดหน้าก็จะประมาณนี้ครับ มีมิชลินด้านข้างเกาะรถไปด้วย ราวสปอตไลท์เพิ่งทำเสร็จก็ยกใส่เป็นที่เรียบร้อยครับผม สวยไม่สวยก็ติชมได้นะครับ เสร็จจากคันนี้ก็น่าจะเป็นคันต่อไปเป็นรุ่นอะไรก็ติดตามเอาแล้วกันครับ เพราะกำลังสั่งอยู่ 2-3 รุ่น แต่ไม่รู้ว่าจะได้รุ่นไหนก่อนนะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 80 นะครับ พร้อมทะเบียน พร้อมแต่งสภาพนี้เรียบร้อยครับผม เครื่อง HO 74 215 แรงครับ HO 74 Turbo 215 แรง เฟืองท้ายก็จะเป็นเฟือง 1039 ครับผม น่าจะขึ้นบ่อไหวอยู่นะ ไม่ลองไม่รู้แล้วกันครับ ใครสนใจรุ่นไหนหรือว่าอยากสอบถามก็โทรมาคุยได้ โทรที่เบอร์ 0916588274 นะครับผม ถ้าไม่อยากแต่งราคาก็จะประหยัดกว่านี้ครับ แต่ส่วนมากก็ลองเช็คดูตามอู่ดูก็ได้ครับ บางทีถ้าเขาใส่ชุดแต่งราคามันก็จะไม่เหมือนแบบ รถจอดอยู่ปกติหรือจอดสภาพเดิมๆ ถ้าแต่งยังไงเขาก็ต้องคิดเพิ่มอยู่แล้วครับ แต่เราไม่ต้องมาเสียเวลาแต่งทีหลังก็เอาไปแบบนี้ก็คือจบเลยนะครับ รอทำท่อ ไฟสปอตไลท์ก็จะใส่อยู่ที่8ดวงนะครับ ครับทะเบียนศรีสะเกษ เหลือโลโก้ฮิโน่ยังไม่ได้เอามาติดลืมเอามานะครับ <laughs> โทษทีด้วยครับ ต้องติดโลโก้ฝั่งนี้ว่าฮิโน่ด้วย ถึงจะหล่อใช่ไหมครับเพื่อนๆพี่ๆบังฝุ่นตัวนี้ก็คือจะใส่เผื่อเว้าช่องตรงกลาง กลัวว่าเครื่องเทอร์โบมันจะร้อนอะไรประมาณนี้เราก็เผื่อจะไว้ให้นะครับ ให้มันมีช่องลมผ่าน เพื่อจะไม่ให้มันร้อน แต่ก็คือเรายังไม่ได้เช็คดูว่าวิ่งไกลๆหรือทำงานทั้งวันมันจะร้อนไหม แต่ส่วนมากใส่บังฝุ่นหน้าเต็มจะร้อนอยู่แล้ว เพราะไม่มีอากาศระบายเข้าไปโดนในหม้อน้ำ ต้องทำความสะอาดทุกวันเป่าฝุ่นเช็คความสะอาด อย่าให้หม้อน้ำตัน ครับยังไงก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ